วิดีโอนี้จะเป็นการนำเสนอ วิธีการปรับปรุงข้อมูลมาตราสิบนะครับ ด้วยโปรแกรมหุ่นยนต์อัจฉริยะ หรือ LTaxBot เป็นข้อมูลมาตราสิบของเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด ขั้นแรกก็คือจะตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่ามีในระบบแล้ว ถ้ามีแล้วนะครับ ก็จะทำ pop up ให้ อันนี้เพื่อให้เห็นความ การทำงานเนาะ โอเค มาดูเต็มๆเลยนะครับ ก็จะมีการซ่อนมันที่อยู่เนาะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ อ่ามีอันนี้มีการเปลี่ยนเจ้าของนะอันนี้ก็จะลบ ลบแล้วก็ไปเพิ่ม บันทึกก่อนนะครับ แล้วก็ไปค้นหารายใหม่ โอเค เปลี่ยนเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ แล้วก็ ตอนท้ายนะครับ ก็จะที่มีคำถามว่าอยากจะปรับปรุงเองเพราะอยากจะใส่หมายเหตุเห็นไหมฮะ ข้างล่างจะมีหมายเหตุให้ โอเค อันนี้ไปต่อ นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาก่อนว่าเป็นรายการอะไรนะวันที่เท่าไหร่ อันนี้เจ้าของทรัพย์สินมีอยู่ในระบบแล้วนะครับ ก็จะข้ามไปนะครับ โอเค ค้นหาด้วยเลขเอกสารสิทธิ์ อ่ามีละอยู่ในนี้มีนะครับ ตรวจสอบเนาะ จะเช็คก่อนว่าคนเดิมชื่ออะไรนะครับ เพื่อใช้เอาไปทำรายงานพศสิบสาม ในตอนท้าย เดี๋ยวดูในตอนท้ายของวิดีโอ อ่ามีถ้ามีการปรับ ข้อมูลอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะใส่ หมายเหตุไว้นะครับ อ่ามีหมายเหตุให้ด้วย ก็คือคนทำงานยังไงนะครับ บอทก็จะจำลองวิธีการทำงานของคนมา อันนี้คุณอนิรุตนะครับ เพิ่มใหม่นะครับ ที่อยู่กับหมู่ผมซ่อนไว้ก่อนนะ โอเค บันทึกข้อมูล แต่นี้มีของเดิมอยู่แล้วนะ เป็นคุณคุณคุณทองมีนะครับ โอเค ตรวจเช็คแล้วนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนเจ้าของกรรมสิทธิ์ จากคุณทองมีเป็นคุณอนิรุตนะครับ ลบอันเดิมออก แล้วก็ค้น ใส่หมายเหตุให้ด้วยนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลง นะวันที่เท่าไหร่นะครับ อะไรยังไง เนาะโอเค บันทึกเอาไปต่อครับ อ่ารายการวันที่สาม เดือนหนึ่งสองห้าหกเจ็ด คุณกมลรัตน์นะครับ มีในระบบแล้ว มีชื่อในระบบแล้ว ก็ตรวจตรวจเช็คก่อนว่ามีชื่อนี้ในระบบหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็ทำการเพิ่ม แต่ถ้ามีแล้วก็ไปค้นเลขที่เอกสาร ค้นหาที่เอกสารสิทธิ์อ่าไม่มีนะครับ โอเคไม่มีก็จะมาหน้าสรุปก่อน ห้าห้าหกห้านะครับมีห้าห้าหกห้าโอเคเพิ่มโฉนดนะ ห้าห้าหกห้านะครับเมื่อกี้ โอเคอันนี้ก็เป็นลายใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายตอนหลังจากที่เพิ่มแล้วเขาจะ วิ่งไปที่หน้าสรุปต้องเป็นห้าห้าหกหก เห็นไหมครับ หลังจากที่ได้ทำการนำเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะ สามารถที่จะ ทำรายงานสรุปออกมาได้เพราะตอนที่ทำการบันทึกด้วยบอทเนี่ยจะให้เขา เก็บข้อมูลเดิมด้วยอ่าทีนี้อันนี้เป็นโปรแกรม LTAX Pro ที่ใช้ร่วมกันนะครับ อ่าออกรายงานพศสิบสามได้ อันนี้มีทั้งหมดอยู่เจ็ดสิบสองรายการนะครับ อันนี้เป็นรายการตามมาตราสิบ อ่าแล้วก็นี่เป็นรายการเดิมอันนี้แต่ก่อนนี่ก็คืออันนี้เป็นเปลี่ยนชื่อคนนะครับแต่ก่อนก็คือเป็นคุณจำลองนะตอนนี้คุณเป็นยาพร อันนี้ เปลี่ยนนะครับจากคุณวิไลนะครับแล้วก็ขนาดก็มีการเปลี่ยนด้วย อ่านี้ก็จะมีการบอกไว้อันนี้แต่เราต้องไปเช็คต่อนะครับอันนี้คือเป็นรายงานที่ใช้สลับสรุปได้ อ่าอีกอย่างหนึ่งมีคำถามอีกอย่างนึงก็คือว่า อ่าพอทำแล้วเนี่ย ความเร็วนะครับในการทำรายการเนี่ยเท่าไหร่นะครับจากที่ผมได้ให้บอทเนี่ยเขาบันทึกไว้ด้วยนะครับ ว่าเวลาทำงานเนี่ยคืออันนี้เริ่มที่ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทียี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ ไปเสร็จที่ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีสามสิบสองวินาทีฉะนั้นก็คือประมาณหนึ่งนาที ขึ้นอยู่กับปริมาณข้อมูลว่า มากน้อยขนาดไหน แล้วก็ถ้าเรานำที่เรา pop-up หรือตัวเตือนออกเนี่ย คิดว่าน่าจะเร็วกว่านี้อีกนะก็จะได้รายการละ อย่างมากก็คืออย่างละ สามสิบ นาที นะเอาออกเองก็จะได้สามสิบนาทีนะครับ จากนั้นหนึ่งนาทีนี้ก็จะน่าจะได้สักสองรายการ นะต่อหนึ่งอันนะครับจากนั้นก็คือถ้าทั้งหมดมีอยู่ เท่าไหร่ฮะเมื่อกี้เจ็ดสิบสองเนาะก็ หารตาม อัตราส่วนเลยก็แล้วกันนะครับทีนี้ถ้าเราทำเองล่ะถ้าเป็นคนทำเองล่ะหนึ่งล่ะนะ ความถูกต้องมีแหละครับต้องคีย์ผิดคีย์ถูกมี ใส่ชื่อสกุล คำ การันตะละอะสระอาอะไรผิดแล้วก็การใส่ ขนาดไล่งานวาหรือระหว่างก็จะผิดแต่ถ้าเป็นใช้บอททำก็คือเขาจะดึงข้อมูลจากมาตราสิบมาทำเลย นะโอเค สนใจนะครับอยากจะได้ โปรแกรมที่ช่วยในการทำงานทั้ง LTaxBot และ LTax Pro นะครับ ช่องทางหนึ่งก็คือการเข้าฝึกอบรม ฝึกอบรมของเราตอนนี้ก็คือมีอยู่สองลักษณะนะกันนะครับนะครับก็คืออันนึงก็คืออบรมที่ขอนแก่นอย่างเดียว นะครับ ค่าฝึกอบรม ห้าพันเก้าร้อย รับจำนวนจำกัดสามสิบท่านนะครับอีกอันนึงก็คือออกต่างจังหวัดช่วงนี้เป็นการนำร่องนะ จังหวัดเร็วสุดนี้ก็คือสามสิบตุลาคมถึงหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับที่จังหวัดนครพนม นะท่านจะได้บอทที่เกี่ยวกับการประเมินภาษีอัตโนมัตินำเข้ามาตราสิบและอื่นๆอีกมากมาย นะครับ พระนครศรีอยุธยา ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน และก็จังหวัดเชียงใหม่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคม นะส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ เร็วสุดนะก็คือ สิบสาม สิบห้า พฤศจิกา หกเจ็ด แล้วก็ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ส่วนสำหรับใครที่ อยากจะ ไม่สะดวกเข้าฝึกอบรมนะเรามีเขาถามว่ามีภาคใต้มีภาคอื่นมีครับแต่ที่นี้เป็นนำร่องก่อนถ้าได้รับผลตอบรับดีก็ เราก็จะดำเนินการต่อ นะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกในการเข้าฝึกอบรมงานเยอะหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านมีงบประมาณในการฝึกอบรมท่านสามารถลงทะเบียนฝึกอบรมส่วนตัวได้ ท่านจะได้รับสิทธิ์เหมือนกันนะครับ อ่าดูแลปีต่อปีนะครับดูแลปีต่อปี อยากให้ทำอะไรได้บ้างนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไลน์นะฮะ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า แนะนำให้แอดไลน์โดยด้วยเบอร์นี้นะครับแล้วทักไลน์มาก่อนผมไม่สะดวกรับโทรศัพท์นะครับอาจจะติดสอนหรือว่าติดธุระอื่นอยู่นะครับโอเค แล้วเจอกันในห้องฝึกอบรมสวัสดีครับ